สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับวันนี้เรามาคว้านเสื้อสูบนะครับขัดเสื้อสูบนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลูก CBR นะครับ 63.5 นะครับใส่กับเสื้อปลาวาฬนะครับตีปอกความยาวเผื่อไว้แล้วนะครับประเก็น10 มิลสบายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับส่งมาตีปอกคว้านได้ครับวันเดียวเสร็จนะครับ ก็ส่งมาถึง วันนี้นะครับวันนี้ทำเสร็จส่งวันนี้เลยนะครับอีกวัน2วันรอรับของได้เลยนะครับสะดวกและรวดเร็วครับ งานสั่งได้ตามใจชอบเลยนะครับว่าจะเอาลูกแบบไหนนะครับหัวเรียบหัวนูน เป็นลูกสลักเท่าไหร่ครับทางร้านมีไว้ต้อนรับหมดทุกขนาดเลยนะครับสนใจสั่งได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เราจะมาขัดกันนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูนะครับการขัดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ขัดเสร็จก็สามารถรันอินสัก ประมาณ5นาที10นาทีแล้วก็ซัดยาวๆได้เลยนะครับ ขั้นแรกเราก็ ตั้งก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ปอกยาวครับตัวนี้ ถ้าเกิดตั้งไม่ดีเดี๋ยวมันจะตึงล่าง แล้วก็หลวมบนได้ครับ เราขอตั้งก่อน ก็ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ได้งานแจ่มๆเลยนะครับ หายากนะครับคว้านเสร็จประกอบอัดได้เลยนะครับ ก็ต้องพัฒนากันเรื่อยๆไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองกะๆเอาก่อนนะครับว่ามันใช้ได้ยัง ก็ใช้วิธีนับในใจเอานะครับ อันนี้ก็ ลูกสูบเริ่มจะลงได้แบบลื่นๆแล้วครับแต่ยังตึงๆเนิร์ดๆนิดนึง ก็ขอย้ำอีกสักหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็เอากระดาษทรายลงได้เลย ลงกระดาษทรายต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ขัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เราก็มีแหวนนะครับมาลองนะครับแหวนลูกสูบ ก็เดี๋ยวดูครับว่าจะตึงแน่นหลวมยังไงนะครับ ให้ดูที่แหวนนะครับ ก็ถ้าลูกหลวมนะครับแหวนมันจะต้องห่างนะครับถ้าเกิดว่าคว้านแน่นไปแหวนก็จะชิดยันกันนะครับลูกสูบไม่สามารถเลื่อนได้แหวนตายครับใส่ไปประกอบวิ่งรอบเดียวเครื่องพังเลย ก็เดี๋ยวเราใช้แหวนเป็นตัววัดครับการันตีคุณภาพกัน ว่าคว้านลูกสูบนะครับ ถ้าหลวมเกินนะครับแหวนห่างควันออกนะครับแต่ถ้าเกิดลูกวิ่งพอดีแล้วแหวนชิดเนี่ยแสดงว่าโอ้โหสุดยอดเลยครับ ยืนหนึ่งในเรื่องการคว้านเลย นี่นะครับ ผมจะเอาลูกใส่นะครับ นี่นะครับลูกใส่ลูกคาในปอกนะครับ นี่ครับต้องใช้มือดันนะครับ นี่ อันนี้ก็ไม่หลวมนะครับ นี่ครับลูกวิ่งได้ปกติ แล้วเดี๋ยวเรา เอาแหวนใส่ดูกันครับว่า นี่ครับใส่ลงไปให้สุดเลย สังเกตปากแหวนนะครับปากแหวนจะอยู่ด้านนี้นะครับนี่ครับด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมาให้ดู นะครับนี่ครับ ชัดไหมครับเดี๋ยวเลื่อนไม้สุดเลย ปึ๊บนี่ สุดแล้วนะครับนี่ครับ แหวนนั้นนะครับพอดีกันเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวเราจะดันลูกลงไป ให้ดูปากแหวนนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ช่วงเนี้ย นี่ครับปากมันจะพอดีกันเลยสนิทเลยแหละ ไม่สามารถเอา feeler gauge ยัดใส่ได้นะครับก็คว้านค่อนข้างจะพอดีนะครับเน้นเก็บแรงอัดเก็บกำลังอัดนะครับ แล้วก็ เน้นความทนเป็นหลักนะครับก็ใช้งานได้นานนะครับควันไม่ออกง่ายแล้วก็แน่นๆเนียนๆด้วยครับสนใจก็ส่งมาทำได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ